น้องชายจมคืออะไรคะคุณหมอ
ก็มักจะเกิดในคนที่ค่อนข้างอวบนะคะ แล้วก็เป็นคุณผู้ชายที่น้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนมีเอ็นมีอะไรมารั้งอะค่ะ เวลา แข็งตัวเนาะก็ยื่นออกมายาวปกติเลย แต่ว่าพอเวลาอ่อนตัวค่ะ เขาจมลงไปเลยนะคะ ก็คือ ไม่เห็นบางท่านนี่มองไม่เห็นเลยนะคะ ก็หรือเห็นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นได้ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ แต่ว่า แนะนำว่าถ้าท่านใดที่น้องชายจมอ่ะแล้วอยากมาเพิ่มขนาดอะค่ะ แนะนำว่าจะต้องแนะนำให้ขลิบก่อนทุกเคสเลย เพราะว่าถ้าเกิดเคสน้องชายจมแล้วฉีดฟิลเลอร์ไปอะค่ะ ทรงเขาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ก็คือแนะนำว่าถ้าขลิบก่อนแล้วฉีดฟิลเลอร์อันนี้จะสวย หรืออีกอันที่เห็นผลดีมากๆคือการทำเนื้อเยื่อเทียม เพราะว่าเนื้อเยื่อเทียมมันทำให้น้องชายยาวขึ้นได้ด้วย จากที่มันจมลงไปอะค่ะ มันจะไม่จมแล้วทีเนี้ยมันจะยาวขึ้น มันจะเห็นชัดขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปตัดเส้นประสาทหรืออะไรนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำว่าเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้ค่ะ